สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel จะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทปีนี้นะครับเพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญสิบบาทนะครับอยู่ในมือนะครับดูรายละเอียดแล้วก็นะครับทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญสิบบาทบางปีพศนั้นมีราคาพุ่งสูงถึง เจ็ดแสน บาทนะครับจึงทำให้นักสะสมนั้นค้นหากันจำนวนมากครับ สิ่งที่เราพูดถึงนะครับพศที่เราพูดถึงนะครับในราคา เจ็ดแสน นั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ ทำไมคลิปนี้ถึงออกมาทำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ผมจะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางและก็เพื่อเป็นเกร็ดความรู้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับถ้าท่านไม่ดูคลิปนี้ให้ดีนะครับฟังรายละเอียดดีๆนั้นท่านอาจจะโดนหลอกก็ได้นะครับมาดูข้อมูลครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับปี สามสิบสาม ครับทุกท่านครับปี สามสิบสาม นี่ผลิตออกมาประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับแล้วเชื่อกันว่านะครับอยู่ในประเทศไทยนั้นไม่ถึงร้อยนะครับจึงทำให้นักสะสมนั้นตีราคาในท้องตลาดนั้นสูงถึง เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียวครับมาฟังข้อมูลปี สามสิบสาม เกี่ยวข้องอย่างไรครับทุกท่านครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กับปี สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด เนี่ย นะครับทำให้นักสะสมหัวใสนะครับ นะฮะบางท่านก็อาจจะไม่ใช่นักสะสมแต่เป็นพ่อค้าในท้องตลาดนะครับเกิดความหัวใส นะครับแปลงเหรียญ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้นเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ ข้อมูลตรงนี้มีจริงนะครับเนื่องจากว่า Siam Channel เนี่ยนะครับได้เห็นเพื่อนๆนักสะสมนั้นส่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เข้ามาจำนวนมากครับมีหลายท่านเลยนะครับส่งเข้ามาประเมินราคาแต่ทางช่องของเราดูออกครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาสอนให้กับทุกท่านรู้จักปี สามสิบสาม กับ สามสิบเจ็ด ดูอย่างไรครับขออนุญาตซูมนะครับ ในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จะมีความต่างกันอยู่ประมาณไม่กี่จุดนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับถ้าไปเจอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยให้ท่านหยิบขึ้นมาและดูตามที่ Siam Channel บอกนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี่นะครับจำไว้นะครับ นะฮะเลขสามตัวสุดท้ายเนี่ย จะเหมือนต่อเต่า นะครับจำไว้นะครับจะเหมือนต่อเต่าแล้วมีขนาดที่กว้างกว่า เลขสามตัวแรกครับ ถ้าเป็นปีสามสามแท้นะครับนะครับถ้าเป็นปีสามเจ็ดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่านักสะสมหัวใสหรือว่าพ่อค้าหัวใสเนี่ย ไปตัดหางเลขเจ็ดก็จะกลายเป็นปีสามสามทันทีครับเพราะฉะนั้นจุดที่เพื่อนๆควรดูนะครับปีสามสามนี้นะครับ นะครับคือให้ดูนะฮะเลขสามตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะมีขนาดที่กว้างกว่า นะครับจะมีขนาดที่กว้างกว่าก็คือนะครับเป็นเหมือนต่อเต่านะครับแต่นะฮะจะใหญ่กว่าตัวแรกนะครับ และจุดที่สองนะครับที่เพื่อนๆควรดูนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยจะมีความต่างจากปี สามสิบเจ็ด ครับคือนะครับบริเวณขอบนี่นะฮะขอบที่เป็นร่องนี่นะฮะ ของเนื้อทองเหลืองกับเนื้อนิกเกิลเนี่ย ปีสามสามจะเป็นเหมือนเส้นเงินวิ่งรอบครับดูสวยงามมากๆครับ จะเป็นเหมือนเส้นเงินวิ่งรอบครับจะไม่แตกแบบนี้ นะครับจำไว้นะครับปีสามสามนะครับที่มีราคา เจ็ดแสน นะครับปีสามเจ็ดเนี่ยนะครับยังไม่มีราคานะครับแล้วจุดที่ท่านควรดูนะครับคือนะครับในเรื่องของคำว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าปีสามสามนะครับจะเป็นตัวหนังสือตัวออกกว้างๆหน่อยและตัวเล็กๆเรียวๆฮะเป็นคมๆจะไม่หนาเตอะแบบนี้ตรงคำว่าสระไอเนี่ย จะมีระยะห่างจากขอบครับ นะครับจะไม่ชิดแบบนี้ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอปีสามสามเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับนั่นคือปีสามเจ็ดครับ นะครับถ้ามีนะฮะสระไอติดขอบแบบนี้ นะครับสระไอติดขอบแบบนี้แล้วนะครับบริเวณนี้ไม่มีขอบเงินวิ่ง นะครับแต่ตรงนี้จะเขียนคำว่าสองห้าสามสาม นั่นคือเหรียญนะฮะเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แบบนี้ตัดห่างเลขเจ็ดออกครับ เลยกลายเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับนะฮะในคลิปนี้นะครับจึงมามอบความรู้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับให้สังเกตดูดีๆก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะซื้อมาหรือนะครับก่อนที่ท่านจะดีอกดีใจนะครับแต่ถ้าเป็นปีสามเจ็ดเนี่ยไม่มีราคานะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีคนแปลงเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้นจำนวนมากครับถ้าเป็นเพจรับซื้อที่มีความรู้รับรองว่าเขาดูออกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าหาทำนะครับในส่วนของการแปลงปีสามเจ็ดมาเป็นปีสามสามนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั้นมีราคาสูงถึง เจ็ดแสน บาทจริงๆนะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆมีการเปลี่ยนมือสูงถึง เจ็ดแสน นะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องจากว่าขบวนการผลิตนั้นมีเพียงแค่ร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้นยังไม่มีราคารับซื้อนะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับที่เพื่อนๆนั้นสอบถามเข้ามาขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนั้นสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับว่าเหรียญลักษณะแบบนี้ซื้อหรือเปล่านะครับขออนุญาตนะฮะ นี่ครับที่เป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับดูนะครับนี่ฮะเมื่อก่อนนี่มีราคานะครับเมื่อก่อนนี่มีราคาอยู่นะครับนี่ฮะแบบนี้ครับขออนุญาตนะครับ เป็นเนื้อเกินแบบนี้มีราคาหรือเปล่านะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆส่งมานะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต้องบอกว่า นะครับที่เป็นเนื้อเกินแบบนี้เกิดขึ้นจากการผลิตหรือเกิดขึ้นใหม่นะฮะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านะครับเหรียญแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่การผลิตครับเขาเรียกว่าบล็อกแตกนะครับหรือว่านะครับแตกแล้วก็กลายเป็นเนื้อเกินที่ติดเนี่ยที่ติดพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยนะครับพบเจอจำนวนมากนะครับถามว่ามีราคาในท้องตลาดไหมมีนะฮะบางคนก็เห็นเล่นหากันอยู่แต่ราคาที่รับซื้อแบบเป็นกลางนั้นไม่มีก็เนื่องจากว่านะครับถ้าอยู่เพจตรงกลางนั้นจะเจอเหรียญแบบนี้เยอะจำนวนมากนั่นเองครับแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มนักสะสมนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยพบเจอก็อาจจะซื้อขายกันได้นะครับแบบนี้นะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับแล้วก็ใครมีนะฮะในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนะฮะที่เป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับนะในส่วนของเหรียญนะครับหลังวัดพระแก้วหนึ่งบาทแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาสภาพใหม่ๆแบบนี้ สามพัน บาทนะครับนี่ฮะพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับอ่าที่เป็นนะฮะดอเด็กเนี่ยฮะแบบนี้นะครับท่านสังเกตดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเหรียญของท่านมีราคานะครับก็เนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆนั้นนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าพระเศียรเล็กเป็นอย่างไรเนื่องจากท่านเนี่ยไม่ฟังการบรรยายนะครับในส่วนของนะครับดอเด็กเนี่ยจะเป็นโค้งๆแบบนี้ครับพระเศียรเล็กครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านเป็นเล็กๆเรียวๆคมๆแบบนี้ถึงเรียกว่าพระเศียรเล็กนะครับถึงมีราคาประเมินและก็ในเรื่องของเหรียญนี้นะครับก็รับซื้ออยู่นะครับใครที่มีเหรียญนะฮะที่เป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับเป็นรูปสวยๆแบบนี้นะครับปีสองสี่แปดห้านะครับเป็นเหรียญสตางค์รูนะครับเหรียญละสี่ร้อยสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับนะฮะในส่วนของยี่สิบสตางค์เท่านั้นนะครับยินดีรับซื้อเลยเหรียญละสี่ร้อยบาทครับเอามาขายได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับรับจำนวนมากนะครับใครมีก็เอามาขายนะครับแล้วก็ในเรื่องของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนะครับแบบนี้นะครับนะฮะแบบนี้ก็รับซื้อนะครับในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่ฮะเนื้อเกินแบบนี้สิครับที่ผมรับซื้อครับนี่ฮะที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเนื้อนิกเกิลนี่ฮะแบบนี้ครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับรับซื้อนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครมีก็ส่งมาขายได้นี่ฮะแบบนี้ครับส่งมาประเมินราคาได้นะครับนี่ฮะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับถึงซื้อขายได้จริงนะครับแล้วก็ในเรื่องของเหรียญสองบาทสีเงินนะฮะแบบนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผมซื้อนะครับถ้าท่านมีแบบนี้นะครับหน้ากระหลังตรงขึ้นทางเดียวกันแบบนี้ นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับถ้าท่านมีหน้ากระหลังตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับนะครับยินดีรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับใครที่พบเจอก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับนี่คือคลิปที่เรามาฝากเตือนเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ นะครับที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของเหรียญนะครับอาจจะไปโดนนะครับเรื่องของการตัดหางเลขเจ็ดมาเป็นนะฮะปีสามสามนั่นเองนะครับจึงขอมอบความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับลองไปศึกษาดูให้ดีข้อมูลของปีสามสามกับสามเจ็ดนั้นเป็นอย่างไรครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้รู้กันด้วยครับเตือนภัยกันไว้ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนครับกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ